เปิดธุรกิจอั้มพัชราภารายได้ไม่ธรรมดา เรียกได้ว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์สาวสวยตลอดกาลสำหรับสาวอั้มพัชราภาที่ล่าสุดทางเพจอั้มพัชราภาแฟนคลับได้ออกมาเปิดธุรกิจสาวอั้มที่หลายคนไม่เคยรู้พร้อมเผยว่าเปิดธุรกิจสุดว้าวของอั้มพัชราภาข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ พบว่ามีรายชื่อนางสาวพัชราภาชัยเชื้อ ปรากฏนั่งเป็นกรรมการบริษัทสองแห่งดังนี้บริษัทวันสตาร์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดดำเนินธุรกิจจัดหานักแสดงนายแบบนางแบบเพื่อการแสดงและถ่ายแบบโฆษณาโดยมีผลประกอบการย้อนหลังปี หกสิบ ถึง หกสิบสี่ รวมรายได้กว่า สามร้อยสิบหก ล้านบาท บริษัทออรัมพลัสจำกัดดำเนินธุรกิจการผลิตเครื่องหอมเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ในห้องน้ำโดยมีผลประกอบการย้อนหลังปี หกสิบ ถึง หกสิบสี่ รวมรายได้กว่า สามสิบสอง ล้านบาท และล่าสุดธุรกิจโปรตีนเปอร์ลีนและลินไลฟ์ร่วมกับแบรนด์ปนัญชิตาโดยมียอดจองสินค้าล็อตแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กว่า เก้าสิบสอง ล้านบาท